สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Night Doner เราจะได้รับบทบาทเป็นพนักงานร้านเคบับ น่าจะเป็นเคบับใช่ไหมไอที่หมุนๆเนี่ยคือของร้านเคบับเนาะ ก็มาทำงานในกะดึก ไม่เคยคิดจะทำกะเช้ากันบ้างเลย และดูเขาทำร้านตรงข้ามเราเป็นร้านเบอร์เกอร์ คอยดูเถอะ จะแย่งลูกค้ามาให้ได้เลย หรือเราจะโดนแย่งลูกค้าไปก็ไม่รู้ ดู setting นี้มีอะไรไหม โอ้ ภาษาตุรกี แปลว่า ภาษาหลักคือตุรกีสินะ เอาล่ะ เล่น อยู่ๆก็เจองานนี้โดยกระทันหัน ทำงานเป็นพนักงานร้านอาหารยามดึก มันก็ฟังดูแปลกๆแหละ แต่ว่าฉันกำลังตามหางานอยู่ และมันก็มาพอดีแบบนี้ คุณเจ้าของร้านเขาบอกว่าพนักงานคนก่อนน่ะอยู่ๆก็ลาออกไปแล้วก็หายตัวไปเลย เพราะงั้นเขาก็เลยต้องการใครสักคนในเวลาเร่งด่วนแบบนี้ เพราะงั้นฉันก็เลยรับงานนี้ทันที ฉันเคยคิดว่าทำงานที่นี่มันน่าจะง่าย แต่ว่ามันจะยากสักแค่ไหนกันล่ะ ก็แค่รับออเดอร์เตรียมอาหารให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดร้านจบวัน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะ เรื่องที่ว่าพนักงานคนก่อนอยู่ๆก็หายตัวไปมันก็ทำให้ฉันคิดด้วยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าน่าจะเป็นค่ำคืนที่ยาวนานเลย วันที่หนึ่ง จะมีระเบิดมาเซอร์ไพรส์เราเหมือนกับเกมก่อนหน้านี้ไหมนะ คีออกส์น่ะ ว้าว วางไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหมด สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีนะ ฉันขอ doner แล้วก็โค้กนะจ๊ะ doner คือเคบับเหรอครับ แล้วผมต้องทำไงมั่งเนี่ย มีสูตรไหมครับ อ๋อ มีให้เติมด้วย เหมือน kiosk เลยจริงๆแฮะ โค้ก โคล่า ต้องโยนให้เหรอ นี่ครับ รับไปแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อ โอเค แล้วก็ normal doner normal อ่ะ ไม่ได้ให้คลิกตรงนี้หรอ แล้วเราต้องทำไงเนี่ย สูตรอยู่ไหนอะ อันนี้ อ๋อ อยู่นี่ มีดก็หน้าตาแบบคีออกเลย น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมานะ ก็ให้วางแผ่นแป้ง เอาเนื้อมาใส่ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ผัก ผักกับมะเขือเทศต้องหั่นก่อนนะ โอเค ไม่ยาก ว้าว <laughs> แค่โดนมีดก็ได้แล้วเหรอ เอา เอา ว้าว ว้าย อ่ะแผ่นแป้ง แผ่นแป้ง ไม่ต้องเรียงก็ได้เหรอ โอเค มั้งนะ อ๋อ เนื้อหยิบตรงนี้ เอา มานี่สิ อ้าว ไม่ใช่ แล้วต้องวางตรงไหน วางนี่เหรอ หรือยังไง ยังไงอะ เหมือนเขาให้กดขวาหรือเปล่า ทำไงเนี่ย โอ้ย โอ้ my god ไหนใครบอกว่าง่าย ยกมือขึ้นสิ จะไปตบปากเดี๋ยวนี้เลย อ๋อเราเอง แปะแปะ ไงเนี่ย โอ้ อ๋อต้องคลิกตรงเนี้ย โอเค ได้เรียบร้อยแล้ว โดเนอร์ นี่ครับ ฮะ ฮะ อะไร ไม่ใช่เหรอ อ๋อ normal doner แล้วมัน ก็ปกตินะครับ ผมทำอะไรผิด อ๋อ แป้งกิ้งกิ้งกิ้งโอ้สปิน ปินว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 ิน พอเถอะ เห็นบอกนะว่าใส่ผักมากไป ก็ normal doner เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็น่าจะลองส่งดูอีกที โอเค โอ้ขอบคุณมากจ้านี่เอาตังไป ในที่สุด เงินก้อนแรกแสดงว่าตอนแรกใส่ผักเยอะไป เอ๊ะ อ๋อ ลูกค้ามาใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอสำรวจดูหน่อย นี่ถังขยะเนาะ มายองเนส ซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศ อ๋อ อยู่นี่ ว่าแต่ซอสมะเขือเทศหมดได้ด้วยเหรอ หรือว่าเผื่อในกรณีทำหาย สวัสดีตอนเย็นจ้ะ ฉันขอกาแฟนะ คืนนี้น่าจะยาวนานเลย หนูเห็นด้วยค่ะ เอาถ้วยกาแฟรองกาแฟ รองเครื่องดื่ม อุ๊ย น่าจะปิดตู้เย็นก่อนเนาะ โอเค อันนี้คือกาแฟนะ ทำไมกาแฟมันมาอยู่เครื่องเดียวกันกับพวกเครื่องดื่มเย็น ไม่เข้าใจ หรือเป็นกาแฟเย็น งั้นก็ได้มั้ง หวังว่ากาแฟของเธอจะทำให้ฉันอุ่นขึ้นนิดนึงนะ อ้าว สรุปกาแฟร้อน แล้วทำไม แม่ เฮ้ย เจ้าร้านเบอร์เกอร์ร้านนั้น ทำไมมีมันอยู่แล้วก็ โอ๊ย ตกใจ <laughs> สวัสดีตอนดึกนะ ขอเบียร์สัก3กระปุกได้ไหม พอดีว่าทะเลาะกับคนบางคนข้างนอกน่ะ หมอนั่นทำให้ฉันหงุดหงิด ทะเลาะกับแควนเหรอคะ ยังไงก็ตาม ขอแค่เบียร์นะ เบียร์ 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 อุ๊ย โอ้ย ไม่ได้แตกเนาะ ไม่แตกแหละ เบียร์เราเป็นแบบที่ว่ากันกระแทกครับ ไม่ต้องห่วง ไปตีหัวใครก็ไม่แตก ส่งไปก็ไม่รับด้วย หรือต้องวางก็ ลองวางก่อน ให้รู้ว่านี่นะครับ เบียร์ของคุณได้แล้ว บางทีเขาอาจจะต้องการความแน่ชัดในชีวิต ไม่เหมือนกับแควนเขาหรือเปล่า ไม่รู้ โอเค ปิ๊บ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 ราคาเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะ นี่ อะ แค่เนี้ยเหรอ แล้วไหนว่า3ขวด เขาเอาไปแค่ขวดเดียว เอ๊ะ หรือว่า มันไม่ยอมขีดค่าออกเฉยๆ เขาก็รับไปแล้ว2ขวดแหละ โอ้ย สวัสดีตอนดึกนะ ได้มาเดินในละแวกบ้านตอนดึกๆเนี่ยมันก็สงบดีจริงไหม ทุกคนหลับอยู่ แต่ว่าก็มีคนแบบเธอที่ยังตื่นอยู่ บางทีนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้เผชิญหน้ากับความเป็นจริงของโลก ยังไงก็ตาม ฉันขอโดเนอร์เคบับ ไม่เอาผัก แล้วก็ขอมายองเนสด้วยนะ ไม่เอาเลทูสนะครับ ได้ครับ เว็บ เออ ปึ๊บ มายองเนส มายองเนส โอ้โห ขาวมาเลย นี่เม็ดข้าวปะเนี่ย ใส่มายองเนสอยู่จริงปะเนี่ย ติว ใส่จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็ใส่ไปแล้ว นี่นะครับ วางไว้เห็นแล้วนะครับ หุยอย่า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 เดี๋ยวกิ้งนะ เอ้า ketchup ไงเป็น ketchup ตอนแรกเขียนมายองเนส ลุงแกงหนู โอ้โห ยังไม่เลิก หมดขวดแล้วมั้ง อ๋อ อ๋อแล้วละนึกออก เพิ่งนึกออกว่าต้องทาซอสตรงนี้ <laughs> แต่ทาซอสข้างนอกเหรอ นี่นะครับ แม่ พนักงานคนก่อนหน้านี้จะน่าจะกลับมาหน่อยนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร อยู่ๆเขาก็ไม่มาทำงานที่นี่ซะเฉยๆเลย ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างมากเพื่อให้ได้งานนี้ก็เถอะนะ ยังไงก็ขอให้โชคดี มีคืนที่ดี ครับ เก็บไว้ที่เดิม นะ ยังปุ๊ดไม่เลิก ว้าย สวัสดีค่ะ ขอเนย2ห่อ แล้วก็ขอโค้ก2ขวดนะ อย่างน้อยก็อยากให้มีเสียงแบบว่าดังติ๊ง รับแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ ขนมกับโค้กนี่น่ะ เหมาะที่จะเอาไว้ใช้ในการดูหนังรอบดึกเลยล่ะ ขอให้โชคดีนะ สรุปมันคือโค้กนั่นแหละ แต่ขวดเขียนโคล่า ไม่ได้ดิ หรือเปล่านะ มันก็คือโคคาโคล่าโค้กเลยเนาะ ฉันจะแย่งลูกค้าจากแกให้หมด อะ หมดกะแล้ว อ๋อล่ะ วันนี้มีอะไรให้ป่วน อ๋อ ไง ขอโดเนอร์แบบจัดเต็มแล้วก็ขอโซดาด้วยนะ อ๋อ เอาโซดาไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้จิบเย็นๆ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ไม่ใช่แล้ว เอาล่ะ ผมทำเป็นแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะครับคุณลุง ผมพูดจริงนะ เอ มีอะไรอีกนะ อ๋อ ใช่ นี่ ปึ๊บ โอ้โห พอดีมีดมันคมไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศกับ มายองเนสเนาะ วางไว้นั่นเลย ถึงไม่ได้ตั้งใจวางแต่มันก็วางไปแล้วแหละ โอ้โหขวด แน่ ไม่ แน่ เรียบร้อยแล้วครับ มันมีอะไรอีกลุง <laughs> ขอคุยกับลุงหน่อยได้ไหม ไม่ได้ แล้วลุงก็ไม่ยอมบอกอะไรด้วย อมพนำเหลือเกิน โอ้โห ดู อ่ะ เธอไม่น่าจะช้าได้ขนาดนี้เลยนะ โอ้ยลุงไม่ยอมรับเองอ่ะ ผมขี้เกียจจะพูดแล้ว หรือมันต้องตามลำดับ หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนครั้งแรกเราใส่ผักเขียวเลทูสก่อนมะเขือเทศ ไม่รู้ เหนื่อยเหลือเกิน แค่ลำดับผิดมันต่างกันตรงไหนเนี่ย สวัสดี ฉันขอเบียร์หน่อยนะ 1 2 3 4เอามาให้ฉัน4ขวด ผมจะไม่เข้าใกล้ไข่อีกแล้ว ไอ้ ขี้เกียจ อย่าเข้ามายุ่ง เอาไป อยู่แค่2วันที่2ผมก็มีเรื่องแล้ว โอ้ย ไอ้ขวดกิ้งตกไปไม่รับอีก ไม่มีเรดเหรอยังไงก็ตามมานะ คราวหน้าขอแบบสีแดงนะ โชคดี เรื่องเยอะอีก หวัดดี ฉันขอฟูลดอนเนอร์นะ เมื่อวานนี้นะไม่กี่บล็อกจากนี้อ่ะ ฉันเจอกับผู้ชายที่เขาถูกฆ่าด้วยขวดเบียร์แหละ เธอได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่า ไม่ฮะ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่กับการออกมาข้างนอกนี่ ยังไงก็ตามขอบคุณนะ โอ้โห ลากยาว บักซัวชัวสวัสดีตอนเย็น ขอกาแฟ กาแฟแล้วก็โค้กด้วย โอ้ทำไมไม่พูดให้หมดล่ะครับ ขอบคุณนะ อันนี้เงิน อย่าโดนรถชนนะครับ เดี๋ยวผมจะใจแป้ว นึกว่ามีใครยืนอยู่ข้างนอกโน่น ไม่มีเนาะ ไม่มี ฮะ อีกแล้วเหรอครับ สวัสดี ฉันขอกาแฟหน่อยได้ไหม เพิ่งสั่งไปนะครับ กินหมดแล้วเหรอ ระวังจะต้องเข้าห้องน้ำนะครับ ยิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้ ห้องน้ำนอกบ้านมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันได้ยินข่าวแปลกๆมาผ่านทางวิทยุในตอนเช้านี้น่ะ เหมือนว่าจะมีที่ไหนสักแห่งหนึ่งในเมืองนี้ที่มีเสียงแปลกๆ ถูกบันทึกเอาไว้ ก็ไม่รู้ คนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่าทุกคนก็กลัวเรื่องนี้กัน พอคิดถึงมันแล้วฉันก็ขนลุกเลย และเล่าให้ผมฟังทำไม ยังไงก็ขอให้โชคดีนะ ไม่รั้งเอาไว้ละ จริงๆแค่อยากมาเล่าให้ฟังใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆ มันก็ดูไม่ดี ได้ต้องสั่งกาแฟอีกแก้ว อีกแหละ ขอฟูลโดเนอร์นะ แล้วก็ขอเบียร์3กระปุก นี่ครับ วันนี้เป็นวันที่ยาวนานจริงๆเลยนะ มีบางอย่าง มีหลายๆอย่างแหละที่ลำบาก เฮ้ย เหนื่อย เกม เหนื่อยกับเกมนี่แหละ ผมก็เหนื่อยเหลือเกิน ท้องฟ้าดูแปลกๆ เพราะเป็นตอนเย็นหรือเปล่านะ อุ้ย กาแฟหน่อยครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นมีอะไรสยอง อ้อ มีไปแล้วนี่นะ ขอบใจนะ แต่ใจคอจะมากันแค่นั้นจริงๆหรอ อ๋อ อีกแล้วลุง หวัดดีไอ้ลูกชาย ขอ doner กับโค้กหน่อย แบบธรรมดานะคะคราวนี้ ธรรมดาที่เป็นธรรมดาจริงๆนะ ยังไม่เสร็จ โอเค ขอบใจ เอานี่ตัง วันนี้เร็ว เพราะถ้าช้าก็จะเร็ว โอ้คราวนี้ตัวละครใหม่ ขอโซดา2 ป๋องนะ มีอะไรอีกไหมครับอ๋อไม่มี โอเค ฉันเห็นคนแปลกๆอยู่ตรงทางเข้าร้านเนี่ย ทำเอาฉันขนลุกนิดหน่อย ยังไงก็ขอให้โชคดีนะ โอ้ วันเราจะโชคเลือดแหละ ทางเข้าร้านเหรอ ไง ฉันขอ doner แล้วก็กาแฟ แต่ว่า doner น่ะไม่ใส่ lettuce นะ แล้วก็ขอมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศกับซอสมายองเนสนะ นี่ครับสำหรับน้องเนยไม่กินผัก เอ๊แต่มะเขือเทศก็เป็นผัก เอาล่ะ ก็หันหลังไปสิ เอ๊ะ หันหลัง look back เฮ้ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เฮ้ย ฮะ What the แล้วทำไมตรงถังขยะมันเน้นจังเลย อุ๊ย ไม่มีนี่ เฮ้ย คลิก to hide มีคนอยู่ เอาไงดีล่ะเนี่ย ไปยัง ไปยัง ออกไหม ออกดีไหมเนี่ย ควรออกป่ะ ลองดูดิ ฮะ จบแล้ว คือตำรวจมาแค่นี้ หัวใจฉันแทบจะระเบิดออกมา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเหมือนกับเป็นฝันร้าย ผู้ชายคนนั้นพยายามจะบุกรุกเข้ามา ถ้าเกิดว่าเขาเจอตัวฉันแล้วก็ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นฉันได้เรียนรู้เยอะมากเลย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอด ก็จำเป็นจะต้องเลือกตัดสินใจให้ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้อง บางทีคืนนี้อาจจะทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น หรือไม่บางทีฉันอาจจะแค่โชคดีก็ได้ แต่ว่าสำหรับฉันตอนนี้มันจบแล้ว แน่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 ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Night Doner เราแอบรู้สึกผิดหวังนะ คือมันบทมันปูมาว่าเหมือนจะมีคนน่าสงสัยอยู่ก็จริงแหละ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับพนักงานคนก่อนหน้านี้หรือเปล่า คือคนที่มาปล้นเนี่ยเป็นใคร เป็นพนักงานคนก่อนหรือว่าเป็นคนน่าสงสัยที่อยู่ในละแวกนั้นตอนนั้น แต่ว่าไอ้ภาพที่เราเห็นรถชนร้าน มันเกี่ยวอะไรด้วย คือมันเรียบง่ายเกินไปอ่ะ มันเรียบไปเลยอ่ะ คือไม่มีอะไรที่จะรู้สึกว่าพลิกล็อกหรือเป็นอะไรที่พีคๆอ่ะ มีคนร้ายบุกเข้ามา ใช่ มี แล้วไงต่อ ก็ไปซ่อนตัวอยู่ในถังขยะ แค่นั้นเลยจนรถตำรวจมาแล้วคนร้ายก็ออกไป และระบบในการทำเคบับมันก็แปลกๆ ถ้าเป็นอาหารแบบปรุงอย่างอื่นอะแล้วก็เข้าใจได้อยู่ว่ามันมีลำดับมีขั้นมีตอน แต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนกับ ทำแซนด์วิชอะ จะเอาเนยทากับขนมปัง แล้วก็ค่อยเอาแฮมมาโปะ หรือว่า จะเอาแฮมโปะแล้วเอาเนยมาทาทีหลังมันก็ไม่ได้ผิด ยังไงมันก็จะได้เป็นแซนด์วิชเหมือนกัน แล้วก็ เรื่องการส่งของให้ลูกค้าเนี่ย คือเราก็ได้ยินเสียงเบาๆนะ แบบว่าดังพิงปิงว่าส่งให้เรียบร้อยแล้ว แต่มันเบาเกิน เนี่ยขนาด volume เต็มแล้วนะ แทบจะเต็มอะแต่ว่ามันก็ดังเบามากติ้งตืดิ้งตืดิ้ง แล้วเราว่าเราปรับเสียง ของทางฝั่ง PC เราอะให้ดังเต็มร้อยแล้วอะ ยังเบามากๆเลย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องตัวอักษรเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย